ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 เดือนกันยายนนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Queen of Swords นะคะได้ Knight of Swords แล้วก็ The Star The Three of Swords นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles ในตรงนี้นะคะดูเหมือนกับว่าชาวราศีธนูนะคะกำลังจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังครุ่นคิดอย่างจริงจังหรือเครียดอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง มีการคาดหวังอะไรก็มีการรอคอยในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าคะมีการเจ็บปวดกันเกิดขึ้นนะในตรงนี้นะคะ ได้มองเห็นถึงความเจ็บปวดที่ คุณนั้น กังวลใจมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรื่องราวเหล่านี้นะคะเป็นการ เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ได้สักพักได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ดูเหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณนั้นพยายามที่จะรักษาเอาไว้ แต่ดูท่าทีแล้วจะรักษาไว้ไม่ได้นะคะ คุณก็เลยดูเหมือนกับเครียดวิตกกังวลว่าจะทำยังไงดี เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะยังคงอยู่กับคุณหรือจะดึงคนรักของคุณนั้นกลับคืนมาจะทำอย่างไรดีนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่า คนรักของคุณนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในตรงนี้นะ ไพ่ของฝั่งเขานะคะ ได้ Four of Swords นะคะ ได้ King of Wands Ace of Swords นะคะ King of Pentacles แล้วก็ Two of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขานั้นนิ่งๆกับคุณไปแล้วนะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขานั้นไม่ได้รู้สึกไม่ได้คิดอะไรกับคุณแล้วนะคะ ดูเหมือนใจของเขาออกไปแล้วนะ แต่เขาไม่รู้สึก ไม่รู้ว่าเขานั้นจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง และก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี ดูเหมือนกับว่าเขาต้องการที่อยากจะเลิก ต้องการที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะจบ อยากจะไปคบกับคนใหม่แล้วนะคะ ดูเหมือนกับว่า คนใหม่ของเขาในตรงนี้นะคะ จะมาในช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังคบกับคุณนะคะ แต่ว่าใจของเขานั้นน่ะก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในตามกาลเวลา ซึ่งคุณนั้นเองก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วพอคุณรู้ปุ๊บ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขานั้นกับคนรักของเขานั้นได้ มีใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ซึ่งดูเหมือนกับว่าพื้นที่ที่คุณได้ยืนอยู่ในใจของเขาในตรงนั้น ดูเหมือนจะหมดไปแล้ว นะคะ ก็เลยดูเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ในตรงนี้จะเป็นการที่มีการเปลี่ยนแปลงเขานั้นไม่ได้มีใจกับคุณแล้วเขาได้หมดใจให้กับคุณไปแล้วแต่คุณนั้นยังไม่ต้องการที่อยากจะจบความสัมพันธ์คุณยังทำใจไม่ได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ เขาเองเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง กับการที่จะบอกกับคุณว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบไปแล้วนะเขาต้องการที่อยากจะไปแล้วเขาไม่ต้องการที่อยากจะ มีคุณไว้ต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะคุณนั้นจะ สามารถที่จะทำใจได้นะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็จะยัง มีการวนเวียนอยู่นะคะคือเขาก็เองก็ไม่ได้ ล้มหายตายจากหรือจะจากคุณไปเลยอะไรตรงนั้นนะคะก็ไม่ได้หายกันไปเลยก็ยังมีการวนเวียนกัน เพราะว่าดูเหมือนกับว่าคุณนั้นจะทำใจได้แล้วแต่ว่าคุณเองนั้นจะ ยอมให้เขานั้นเป็นกัลยาณมิตรในความสัมพันธ์ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะมีการวนเวียนไปมาหาสู่กันได้อยู่นะคะ เพราะว่าในตรงนี้นะคะคุณมีความรู้สึกดูเหมือนกับว่าคุณขาดเขาไม่ได้อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เขานั้นยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณทนไม่ได้ถ้า คุณนั้นจะไม่มีเขานะคะ ในตรงนี้ คุณเองก็เลยยอมนะคะยอมที่จะเป็นในลักษณะที่จะเป็นพี่ เป็นน้องเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะเรามีการวนเวียนกันแต่ถึงแม้ว่าในใจของคุณนั้นจะต้องการที่จะครอบครองเขาก็จริงแต่ว่าไม่สามารถครอบครองได้แล้ว คุณก็เลยต้องจำเป็นหรือจำยอมที่จะต้องอยู่หรือตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ และส่วนคำแนะนำเนาะ คือคำแนะนำนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะแนะนำให้คุณนั้น ไปเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นในความรู้สึกเริ่มต้นความนึกคิดหรือ ปรับประยุกต์ความคิดของตนเองนั่นเองนะ คือทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกดีมีความ รู้สึกมีความสุขให้กับตนเองนะคะคือทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้เนาะ แล้วก็ คิดดีทำดีนะคะในตรงนี้เนาะแล้วก็ทำให้ตนเองนั้น มีความสุขแล้วก็มีการที่ดูเหมือนกับว่ามีความอยากจะพัฒนาอยากจะ active ตัวเองไปข้างหน้านะคะในตรงนี้เนาะ และในตรงนี้นะคะถ้าคุณนั้นมีความคิดหรือ mindset ที่ดีหรือมีความคิดที่เปลี่ยนใหม่แล้วจะมีคนเข้ามานะ จะมีคนเข้ามาเพ่งเล็งคุณจะมีคนเข้ามา มอบความรักให้กับคุณนะคะในตรงนี้เนาะให้คุณนั้นเปลี่ยนตัวเองนะคะยังไงวันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงวันนี้ขอ ตัวลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะแล้วก็ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวอย่างไรนะคะ ก็ให้ สแกน QR code ที่หน้าคลิปนี้ไว้เลยนะคะแล้วก็ทักแอดไลน์เข้ามานะคะแล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ